สวัสดีครับ วันนี้สมบัติอีสาน channel ของเรานะครับ วันนี้ลงมาท้องทุ่งนะฮะท้องทุ่งนานะครับ อาจจะมาหาซ่อนนะครับ หาซ่อนพวกลูกอ๊อดนะหรืออีฮวกนะครับ ได้อีฮวกได้แมงดาได้อะไรก็เอาหมดแล้วครับ หากินตามภาษานะครับ หากินถิ่นอีสานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างนะครับ กับการไปซ่อนกันนะครับ เอาละครับ นี่ครับ แม่ใหญ่สมบัติ กับแม่ใหญ่สารนะครับแม่ใหญ่สาร นะครับ เจ้าของช่องเลยนะครับ เจ้าของช่องเลยดูสิได้อะไรมั่ง
แมงดาจ้า
แมงดา
โอ้แมงดาครับ ไปดูแมงดาครับ ไปดูแมงดา ได้แมงดาครับ ไหนไหนแมงดา โอ้ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับแมงดาครับตำน้ำพริกครับ อ้าวมีอีฮวกไหม
เด็ดไรออกเนี่ย
เด็ดเอากูบ่เด็ดกูเด็ดบ่เป็น
เอาวางเลยเอากับครูมาตั้งหากไป ไม่ได้กลัวนั่น เดี๋ยวมาครูไม่แม่ในโลกตั้งหากโลกหนู
เอากูบ่กล้า
เอา
ก็ต้องเด็ดไรดอก
เดี๋ยวมันต่อย
เออฮะ
เอาดังนะ ถอดลูกใส่
โอ้มันจะเป็นบัวขาวได้มันต่อยเลยเนี่ย
มัน
ยังไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะได้แมงดาหนึ่งตัวเลยจ้า
แมงดาครับแมงดาครับแมงดาหนึ่งตัวแล้ว
จ้า
เอาละครับมันหมานครับมันหมานครับ
เอาโลดเอาโลดเอาโลดเขากินได้เบิด
ตายแล้ว
ได้ปะ อีเรียกไม่มีเอ่ย มึงจะผ่าศาสตร์จิ้มเลยแม่งก็น้ำย่างไรเด้ กินโม่หลายเราก็เอาหลายดอกจิบตา
ลงไปได้ยินดังเฉย
รู้แล้วกูเอาตัวนี้ใส่นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่นี่แมงดาใส่กูไง
เต้า
ไงอีเต่า
แมงอีเตาใส่กับแมงดา
แมงหลดน้ำ
เฮ้ยมึงมาตอดกูได้ยังไงวะ ห่วยมึงเด้อล่ะ
เอาเก็บนะ
เด็ดอันนั้นออกนี่เด้อ แบกขี่มันออกเด้อ เดี๋ยวมึงเฮ็ดหยัง
เลี้ยงสอด
ครับมาดูอวนครับอวนครับ
กูต้องสูงเด็ดนะ
อวน
นี่
อวนนะครับอวน ใช้อวนนะครับใช้อวนลาก เอาไปดูครับฮวกกบใหญ่ มาดูฮวกกบฮวกกบ นี่ครับฮวกกบครับฮวกกบครับ ลูกอ๊อดกบนะครับหรือลูกกบนะครับ
ลงต่ำๆลูก
เก็บเลยนะ ต้องออกขาเร็ว ไป ตายแล้วลูกกู
ลากมา อืดยาวเลย
ยกยก
ดูแมงขี้เต่าเลย แมงดูดูแมงขี้เต่าอ่ะ นี่ แมงตับเต่า แมงตับเต่า
เอา เดี๋ยวว่าเลยเก็บใส่หมวกไปเบิดเลยเนาะ
เอาไม่เป็นไรสิครับอย่าว่ากันโอ้ย
นี่ยังสิ รอบตอน
ดัง แม่ใหญ่สาร สามบกหอบแล้วครับหอบเหมือนหมาหอบแดดเลยครับ โอ้โห ลากเดินหน้าไม่ได้เหรอ ไปลากสารวันถอยหลังงั้นน่ะ เอา ลากสารวันถอยหลังครับสารวันถอยหลังครับ แม่ใหญ่บัตรกับแม่ใหญ่สารนะครับ ดึงขึ้น ไปดูกันครับ มีอะไรเกิด
โอ้เนี่ย
เอาเขียดเด้อเขียดหลายอยู่ดิ
เด็กคนไทยคิดว่า
โอ้โหสารพัดครับสารพัดครับ
โอ้ยไป
สารพัดดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ต้องล้างน้ำก่อนแล้วว่า
ล้างหม้อก่อนสิ
เปลือกไม่งอนน้ำไหม
นี่มาน้ำหลายตัวบัน
แมงงอดน้ำ
ไม่เอียง
ไม่หยัง
แมงงอดน้ำ
คนจีตายแล้วคนบาดเดียว
นั่นน่ะ
นี่นะ
ยัง
แมงงอดน้ำนะ
หากินยังตีแหละคนบ้านเฮา จังซี่
ครับหากินถิ่นอีสานนะครับหากินถิ่นอีสาน
มันกระดึบ
หากินซ้ำตายนี่แหละครับพี่น้องครับ
นั่นเด็ดหัวออกในเตาเด็ดเลย นี่แมงดาหน่อยแม่นบ่
บ่แม่นแมงอันนั้นต้นนั้นน่ะ
แม่นนั่น
ยังเท่าไหร่
แมงดาน้อย
ไม่เคยไหลยัง
ทางไหนอีก
ไปหาแล้วน้ำไปหาที่มัน
นึกกูป้ามันยังนั่น
ไม่มีขี้ ยักษ์ใจเยอะอะเนาะ
มันยังเหรอฮะยัง บ้านนี่แหละเนี่ยเสียบ
โอ้ยบินไปแล้ว
แมงเต่าบินแล้ว
กูบอกว่าหักหัว
ไปแล้วครับ
ตกน้ำเลย
ไปได้สิแตก
สอนให้
แมงตับเต่าไปแล้วครับบินไปแล้วครับ
สอนให้น้ำน้อย อันนี้แมงดา
โอ้เนาะกู
แมงกระดึบ
ไปเดินๆเลย
ด่าบ่แม่งด่า
นู่นละแมงดาน่ะ
แต่ละน้อยก็ได้ นั่งยาว ไปดอกไม้แม่งด่าแม่งหอดน้ำเต็มไปหมดตัว ตารัง ทำมึงที่ใส่ถึงที่โทรถ รีบออก
มาลุ้นกัน
รุ่นแต่ว่ามีอย่างจักรุ่นดอก
มีไหมครับ
ยังมาน้ำมีอยู่
โอ้ งดนี้สะอาดหน่อย
โอ้ย
มาดูกัน
ขึ้นมา
จะได้มีสิ
นี่บอก ไม่ได้ไม่ถือ
ไม่มีอะไรครับงวดนี้ไม่มีอะไรครับ เอางวดหน้าครับงวดนี้โดนแดกไปแล้วครับพี่น้องครับ
นี่
ช่างเขา
ถ้าเอาคลิปเลยนี่
ไม่มี
ได้เขียดตัวเดียว
มีเขียดตัวเดียว
ไม่ได้เขียดตั้งห้าลาย
น้องนะเขาก็ปล่อยปลา มันตาย บ้านมันยากบ้านนี่
ตอนไหนน้องร้องมันดีวะ เออ
เอาสี่จับ
ไม่ได้จับนี่อย่างบ่ได้เห็น
โอ้ไม่เอา โอ้ เก็บโลด
แมงอันนี้เห็นแซ่บ แมงงอกมาก แต่กุ้งยาวแตกเคยส่งแล้วสิ กุ้งยาวให้ส่งแล้ว ยาวแตกแล้ว
อ่ะ ยอด
โอ้ลูกอ๊อดกบลูกอ๊อดกบครับลูกอ๊อดกบ
เอายัง
โอ้ย แม่มึงเอ้ย ไข่แมงดานะครับถ้าเจอไข่ก็เจอตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับไข่แมงดาครับเดี๋ยวเราหาไข่แมงดากันดีกว่าครับ
นี่ไง
ซ่อนไม่ได้เราก็ได้อีกอย่างนึงนะครับได้แมงดาไปตำป่นนะครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ นี่เลยครับนี่เลยครับโอ้โอ้โอ้ เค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 